หิวยังไงยังไงไม่รู้นะก็เลยนี่ได้จัดมานะฮะ อันนี้เป็น CP Wave Dog นะฮะ มี 2 แบบนะ Hot Dog Cheese ซอสรสเชดดาร์ชีสแล้วก็อกไก่อบซอสบาร์บีคิว mayo นะฮะ อันนี้ ไออกไก่ทองเขียวเนี่ยสำหรับสายสุขภาพ อันนี้คือสายมันนะฮะ วิธีการเตรียมนะฮะ ตัดปลายถุงนะฮะ นี่ อันนี้ให้ทางพนักงานนะฮะ ทำการเวฟนะฮะ ถ้าในเตาอบเซเว่นก็ กดเลข2แล้วแต่ถ้าเป็น ไมโครเวฟบ้านเราก็ 45 วินาทีนะฮะ 800 วัตต์นะฮะ นี่ ร้อนๆอยู่เลย อุ้ยร้อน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  อันนี้นะฮะเป็น เวฟด็อกนะฮะ เวฟด็อกชีสนะฮะ ก็จะมีขนมปังฮอทดอกโรยงาไส้กรอกชีสซอสรสเชดดาร์ชีสนะฮะ แล้วก็ว่า อะไรต่างๆ blah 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 3อย่างเองนะฮะที่เป็นหลักๆนี่ อันเนี้ย30 บาท อันเนี้ย30นะ มันจะแบนๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไอ้นี่นะฮะ ไปทับกับของที่มันเยอะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวกัดข้างในกันเลย คุณเห็นชีสไหมที่เป็นซอสอ่ะ นัว นัวมาก ความกลมกล่อมอะไรอย่างนี้กำลังพอดีเลยนะ พักก่อน ไม่เหลืออีกหนึ่งรส นี่รสที่2นะฮะ มาดูกันว่าซอสบาร์บีคิวมันจะฉ่ำขนาดไหนนะฮะ นี่ มีส่วนประกอบก็จะมีขนมปังฮอทดอกโรยงาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อกไก่หั่นแห้งนะฮะ ซอสบาร์บีคิว mayo แล้วก็ อะไรที่มัน แบบ blah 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 3อย่างเหมือนเดิม 30 บาท อันนี้น่าจะเปิดให้คุณผู้ชมดูได้อยู่นี่ ก็เขาให้เยอะอยู่นะ กลิ่นบาร์บีคิวนี่คือแบบว่าหอมเลยอ่ะ นี่ อันนี้ใครเหมาะสำหรับ ให้โปรตีนอ่ะ เรื่องตอบโจทย์ ทั้งสองแบบเนี่ยตัวขนมปังมันนุ่มแล้วก็หอมอร่อยนะ รสชาติก็ บอกไปแล้วนะฮะ อร่อย แล้วลืมบอกไปว่าตอนนี้เซเว่นเนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะฮะจาก 30 นะฮะ 2 อัน 50 นะฮะ ก็ตกอันละ25 บาทนะฮะ นี่ ก็ไปซื้อกันได้นะฮะ นี่ เน้นๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็น ไส้กรอกอะ ซอสเชดดาร์ชีสอันนี้ เป็นอกไก่นะฮะ ซอสบาร์บีคิวมาโยนะฮะ นี่ ไปซื้อก็ได้นะจ๊ะ ที่เซเว่นไปแล้ว